ตัวเลขของผมคือ12461เนี่ย คือตลาด 1,000 จุด2คือตลาด 1,200 จุด4คือ 1,400 จุดแล้วก็ 1,600 1,600 เกินขึ้นไปของผมคือว่าแพง โซนหุ้นไทยที่สมควรอยู่คือ 1,200 ถึง 1,400 ด้วยอะไรใดๆก็แล้วแต่ที่เรามักเล่นกันตรงนั้น แต่ต่ำ 1,200 มันคือถูกไหม มันก็ ระยะกลางอาจจะแพ้ยากนิดนึงระยะยาวอาจจะแพ้ยากแต่ถ้าต่ำ 1,100 เนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่ละ ประมาณแบบนั้นเพราะฉะนั้นนะครับไอ้ตัวเลขพวกนี้ครับเมื่อเรามีตัวเลขพวกนี้มันจะ เปรียบเทียบ กับ ความเร็วและแรงของการลง ถ้าจู่ๆวันนี้ 1,195 แล้วเปิดไปอีก2วัน 1,100 เด้งแน่นอนยังไงก็เด้ง เขาเรียกว่าอัตราทด ของความแรงความเร็วเมื่อเปรียบเทียบกับแนวรับแนวต้าน กลับกัน เราบอกว่า 1,100 อ่ะเนี่ยตลาด 1,100 อ่ะซื้อได้นะถ้าอีก2วันถึง แต่กลับกันถ้าผมบอกว่าคุณอีกตลาด 1,100 ต่ำซื้อได้เลยนะแต่ลงวันละ5จุด7จุด15จุดอย่างนี้ซื้อไม่ได้เพราะมันมีแรงเฉื่อยมันแปลว่ามันยังไม่จบ
อืม
นึกออกไหมครับประมาณนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะบอกกับเพื่อนคือเราต้องรู้ว่าที่เราเทรดอยู่เนี่ยเราหาอะไร
ครับ
วันที่ตลาดขึ้น 1,500 1,600 หรือหุ้นเขียว ความดีใจอ่ะมันเป็นดีใจหรือสบายใจด้วย sentiment แต่เราไม่ได้เงินหรอกครับ เพราะคนที่ได้เงินคือคนที่มีหุ้นแล้วขึ้นต่อเนื่องเทรดเดอร์ก็ไม่ค่อยได้เงินหรอกครับเพราะซื้อขายขาย ประมาณแบบนั้นแต่สิ่งที่เราจะมีโอกาสพลิกชีวิตของเราใหม่จริงๆมันคือโซนลงไปจากนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เวลาที่จะต้องมีความกังวลหรืออะไรเลยถ้าคุณหนึ่ง เงินคุณเต็มพอร์ต กับ2คุณมีหุ้นแค่ 20% แล้ว 80% ยังเป็นเงินสดอยู่ คุณต้องแยกระหว่างความจริง กับสิ่งที่วงการมายา ที่เราเสพกันออกไปทุกคนนั่นนู่นนี่ เราต้องเอามาย้อนแล้วมาคิดว่า 1,500 จริงๆอ่ะขึ้นไป 1,600 เราแค่รู้สึกดีว่ามันเขียว หรือวันตลาดวันนั้นที่ตลาดกลับตัวไป25จุดอ่ะรู้สึกดีรู้สึกดีผมถามว่ามีกี่คนที่ก่อนนั้นนะเบสซีรีอข้ามมาหรือมาซื้อหุ้นเช้าไม่มีครับ แต่มีหลายคนที่เขียวแท่งแรกแล้วซื้อปิด เจอเปิดกระโดดอีกอันเพราะฉะนั้นนะครับผม มันคือกระบวนการในการมีสติและตัดสินใจได้จริงๆ เสียเสียให้น้อยได้ได้ให้มาก เปรียบเทียบกับตลาดลงตลาดลงอะไรไม่ลงตลาดลงอะไรชนแนวรับตลาดลงตัวไหนยังมีข่าวดีรออยู่หรือยังมีข่าวที่ยังรู้สึกว่าคลุมเครืออยู่เราก็หลีกเลี่ยงแต่ถ้าเราบอกว่าพี่ครับผมไม่รู้เลยครับว่าข่าวตอนนั้นมันจะเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างนั้นอันนี้แนะนำด้วยรุ่นพี่คนนึงนะเอาแบบรุ่นพี่คุยรุ่นน้องนะ มึงก็ไม่เหมาะเทรด เพราะอะไรเพราะข่าวมันออกมาจากตลาด สมมุติว่าคุณเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วฝนมันตกทุกวันน่ะแล้วคุณไม่ดูกรมอุตุเลยว่าพรุ่งนี้ระดับน้ำขึ้นมาจะท่วมบ้านคุณหรือยังแล้วคุณบอกว่าน้ำท่วมคุณโทษรัฐบาล ไม่ใช่ครับมึงต้องโทษตัวมึงเองเพราะคุณต้องรู้ว่าหน้าที่ของนักลงทุน คือไปหามูลค่าเหมาะสมหน้าที่นักเก็งกำไรคือหาความคุ้มด้วยระยะเวลาอะไรใด เพราะฉะนั้นมันคือคุณสมบัติที่คุณจะต้องมีในการหนึ่งศึกษาความรู้ทางเทคนิค management port กระจายความเสี่ยงวันที่ตลาดขึ้นก็แบ่งเงินออกมาจัดสรรจะไปทำไร่ทำนาทำสวนจะซื้อโมเดลสะสมจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์จะ DCA ทองคำจะอะไรใดคุณทำแล้วคุณปรับพอร์ตตอนที่คุณมีตังค์ แล้วคุณจะเหลือเงิน เมื่ออะไรก็แต่คุณปรับพอร์ตตอนคุณไม่เหลือไม่มีเงินคุณก็จะไม่เหลือคือมันขายของไง นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อวันที่เรากลับไปบวกเราต้องระลึกเสมอว่าคือผมมาโชคดีอีกที่หมดตัวก่อนไง แล้วผมรู้ว่าโอ้โหตลาดคนอื่นขึ้นกันเขายังสะสมเงินกันไม่ครับผมก็กระจายมันคือความโชคดีที่ผมอะ ไปหุบเขาแห่งความโง่มาก่อน แล้วผมก็รู้ว่าพอวันที่ตลาดมันขึ้นปุ๊บเรารีบซื้อที่เรารีบจัดการสับเรารีบทำบ้านเรารีบนั่นรีบนี่รีบโน่นประมาณแบบนี้เพราะฉะนั้น วันนี้ถ้าเราเล่นตัวเล็กผมจะไล่กลุ่มเลยนะครับ คุณต้องรู้ว่าถ้าตัวเล็กรอบนี้กลับ ตัวไหนเป็นตัวที่น่าสนใจสุด คุณจะเอาอย่างสบายที่มีปัญหาหุ้นกู้ ไม่รู้จะออกจากตลาดเมื่อไหร่หรือคุณจะหาหุ้นที่มีกำไร PE 7 PE 8 ปันผลเยอะ แล้วมีสภาพคล่องคุณต้องเลือกเอาคุณเป็นคนเลือกแต่ถ้าคุณไม่เลือกวันนี้ เวลามันกลับตลาดขึ้นมา ตลาดมันก็จะเลือกคุณมันก็จะเลือกคุณออกจากตลาดเพราะตอนที่มันต่ำคุณไม่ทำกันบ้าน หุ้นกลาง คุณก็ดูมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างไหมกำไรยังเท่าเดิมไหม มันยังมีอะไรใดๆไหมที่มันมีการคุณก็ใส่ไว้คุณก็ใส่ไว้เลยว่า5ตัวตัวเล็ก5ตัวกลาง5ตัวใหญ่อีก5แต่ถ้าสมมติระหว่างนี้แต่ถ้าสมมติเนี้ยคุณทำกันมา15ตัวพรุ่งนี้นะ มันลงอีกนะ พอมันลงอีกนะ คุณก็อาจจะปรับใน15ตัวใหม่อ่ะเปลี่ยนใหม่ปรับขึ้นปรับลงแต่คุณไม่จำเป็นต้องเทรดเพราะฉะนั้นมันคือการเตรียมตัวตลอดเวลา เวลาเราอยู่ในสงครามอะครับเขาไม่มีป้ายพักรบบอกแล้วครับว่าคุณ ทัพมันห้ามมาบุกเราตอนตี 3หรือพักตอนเที่ยงหน้าที่ของนักรบที่คุณจะต่อสู้อยู่ในสนามรบได้คือคุณต้องเตรียมตัวตลอดเวลา แล้วยามที่เราไม่มีศึกสงครามเราทำอะไรเรานอน เราเล่นไพ่เราดูทีวีไม่ใช่ครับยามไม่มีศึกสงครามนักรบเขาก็ต้องไป ออกกำลังกายฝึกรบพร้อมรบให้เตรียมตัวตลอดเวลาประมาณนี้แต่ถ้าสมมติข้าศึกประชิดเมือง ไม่มีหรอกครับที่เขาหลับกันทั้งเมืองเขาก็ต้องมีคนเฝ้าเวรเฝ้าอยู่นี่คือเรื่องจริงครับนี่มันคือสงครามจริงๆที่อะไรครับมันเสียบ้านเสียรถ มันเสียบ้านเสียรถจริงๆมันไม่ใช่ไม่เสียบ้านเสียรถมันเสียบ้านเสียรถเพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นแบบนี้คุณก็ต้องรู้ตัวว่าคุณจะต้องทำอะไร ทุกวันนี้แหละครับคุณอีกผมเรียนอย่างนี้ครับ ผมให้ความสำคัญกับ ร่างกายอันดับหนึ่งก่อนเลยคุณอีก เพราะร่างกายมันจะทำไปสู่กระบวนการการตัดสินใจ ถ้าตลาดวันหนึ่งลบ80จุดผมมือเมาส์สั่นไม่ได้ครับ นอนให้อิ่มใจอยู่กับสังคมที่ดี mindset ที่ดีสุขภาพให้แข็งแรงแล้วเดี๋ยวที่เหลือทุกอย่าง มันจะตามมา แล้วก็ แต่ตลาดรอบนี้นะครับนิดนึงตรงที่ว่ามันเปลี่ยนไปตรงนึงคือว่ามันไม่ได้ลง V มันยากกว่า V มันเลยทำให้หาจุดกลับตัวยากและไม่จำเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดคือกลัวมันกลับแล้วตกรถไม่ต้องกลัวครับ ให้มันกลับไป 1,300 เจอแนวย่อยังซื้อได้เลยแต่คุณต้องทำการบ้านตลอดเวลาเพื่อหาจุดแนวรับประมาณนี้คือ มันคงไม่ได้มีคำตอบวันนี้ แต่มันคงมีที่ว่าถ้าคุณยังยืนหยัด ที่จะสู้ คุณต้องทำการบ้าน คุณต้องทำการบ้าน เพราะฉะนั้น เนี่ยประโยคสุดท้ายเพื่อนมาถามว่าเนี่ยมีเพื่อนถามว่าสรุปยังว่าล้างพอร์ตหรือซื้อ ถ้ากลับตัวผมก็ซื้อ ถ้าลงไปผมก็คัดมันอาจจะเป็นคำพูดที่กำกวมแต่มันไม่มี 100% ในตลาด เพราะฉะนั้นมันอยู่บนการตัดสินใจของเพื่อนๆว่าถ้าวันนี้เพื่อนๆติดหุ้นหมดเลยเหลือ 10% กลับตัวจะซื้อทำไมเพื่อนๆก็ต้องภาวนาให้มันขึ้นไปแล้วมันหลุดถูกไหมครับแต่ถ้าสมมติว่าตลาดมันเริ่มลงไปปุ๊บเงินสดคุณเต็มไปหมด คุณก็ไม่มีความจำเป็นต้องกลัวก็ต้องแบ่งซื้อบ้าง ประมาณแบบนี้